네가 손을 잡아주길 바랬어 난 너의 입술
ในทุกวันนี้วงการกีฬากับเหล่าสาวสวยดูจะกลายเป็นของคู่กัน นักกีฬาหลายต่อหลายคนมีคนรู้ใจเป็นสาวสวยระดับดารานางแบบหรือแม้กระทั่งนางงาม ในวงการฟุตบอลก็เช่นกัน นักฟุตบอลหลายคนต่างมีหวานใจที่ผู้ชายหลายๆคนต้องอิจฉา เช่นเดวิดเบ็คแฮมสุดหล่อขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษ ที่ได้ลงเอยกับอดีตนักร้องชื่อดังแห่งวง Spice Girl อย่างวิกตอเรียเบ็คแฮม หรือจะเป็นแอชลีย์โคลแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษที่เคยเด็ดดอกฟ้าคว้าเชอริลโคนักร้องชื่อดังมาเป็นภรรยา ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันจะเลิกรากันไปแล้วก็ตาม กลับมาดูเหล่านักฟุตบอลในเมืองไทยกันบ้าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะไม่น้อยหน้านักเตะต่างประเทศเช่นกัน เมื่อเหล่า WAGs หรือแฟนและภรรยาของนักฟุตบอลในเมืองไทย แต่ละคนมีความงามไม่แพ้ดารากันเลยทีเดียวทำให้วันนี้ครับรับอรุณไทยลีกจะขอมาจัดอันดับหวานใจนักฟุตบอลในสายตาของแฟนบอลไทย ว่าหวานใจนักฟุตบอลคนไหนจะโดนใจแฟนบอลไทยมากที่สุด
말하지 못했던 내 비밀 잊고 싶지 않은 너의 그 느낌
คนแรก เริ่มกันที่บุ๊กกี้พิมพลอยปัญจชัยโย แฟนสาวของนักเตะซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยอย่างลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ที่มานึกถึงหวานใจของนักเตะไทยทีไร ชื่อของเธอมักจะถูกนึกถึงเป็นชื่อแรกๆในทุกครั้ง บุ๊กกี้พิมพลอย สาวหน้าใสผู้กุมหัวใจของลีซอร์นั้น เป็นอดีตนักแสดงจากละครดังเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังเป็นพิธีกรรายการดาวกระจาย รายการบันเทิงชื่อดังของเมืองไทยครับ และแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ทำงานอยู่เบื้องหน้าแล้ว แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในวงการบันเทิง ในฐานะคนเบื้องหลัง สวยและเก่งขนาดนี้ทำให้หนุ่มไทยหลายๆคนครับ อดอิจฉาลีซอไม่ได้จริงๆ
그때 말하지 못했던 내 맘 너무 부끄러워 그랬어. 나도 너를 갖고 싶어 이제.
คนที่ 2 มาแนวน่ารักน่ารัก สาวสวยคนนี้เป็นหวานใจของอุ้มธีรทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยชุดซีเกม ที่เพิ่งพาทีมชาติไทยไปคว้าแชมป์ที่ประเทศเมียนมาเมื่อเดือนที่ผ่านมาครับ สาวสวยคนนี้มีชื่อว่าน้องเบส ซึ่งใครที่ได้ไปเชียร์ทีมชาติไทยหรือว่าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะเคยได้เห็นหน้าของหวานใจแบ็กซ้ายชาวซอกกราวรายนี้ครับ เพราะเธอมาเชียร์ติดขอบสนามอยู่เป็นประจำ ซึ่งทั้งสองคนครับก็คบหากันมากว่า 3 ปีแล้ว และด้วยความที่เป็นคนน่ารักทั้งคู่ ก็ทำให้ถึงขนาดมีแฟนบอลสร้างแฟนเพจของทั้งคู่บน Facebook โดยจะคอยทำการอัปเดตเรื่องราวของทั้งคู่ ซึ่งผมเห็นแล้วบอกได้คำเดียวครับว่าน่ารักมาก และเพจนี้เองครับก็มีคนกดไลค์กว่า 14,000 คน เรียกได้ว่ามีแฟนคลับมากกว่าดารานักแสดงหลายๆคนเลยทีเดียวครับ
너의 얘기들만 친구와의 낙서에 너의 이름 잊고 싶지 않은 너의 그 느낌 너의 눈빛 밤이 들면 꺼내보는 내 맘
หวานใจนักฟุตบอลไทยคนถัดมาครับ คือสาวอ้อม ไอลดาทุมมาลา ภรรยาสาวของเอ็มอนาวินจูจิน ดาวเตะมาดกวนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งทั้งคู่ก็เพิ่งสละโสดกันไปเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากที่คบหาดูใจกันมากว่า 7 ปี และด้วยดีกรีความน่ารักที่ไม่แพ้คู่ของอุ้มธีราทรบุญมาทันกับน้องเบส ก็ทำให้มีแฟนๆทำ Facebook Fanpage ของคู่นี้เช่นกัน ซึ่งก็มีคนกดไลค์เพจนี้มากถึง 11,000 คน เรียกได้ว่าไม่ยอมน้อยหน้าคู่อุ้มเบสกันเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าความน่ารักของน้องอ้อมไอลดา จะโดนใจแฟนบอลไทยลีกมากน้อยแค่ไหนครับ
도 말하지 못했던 내 비밀 잊고 싶지 않은 너의 그 느낌 너의 눈빛 밤이 들면 꺼내보는 내 맘속 기억들
ต่อกันที่สาวสวยเพื่อนคู่คิดของกบสุชาวนุชนุ่ม กัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็คือซันนี่อุทุมพรนุชนุ่ม ที่ถึงแม้ว่าตอนนี้ครับจะกลายเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่ก็ยังคงความสวยไม่เปลี่ยนแปลง และด้วยความน่ารักของซันนี่ ก็ทำให้แฟนฟุตบอลสร้าง Facebook Fanpage ของเธอ เพื่อที่จะให้แฟนๆได้ติดตามความเคลื่อนไหวของหวานใจกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรายนี้กัน โดยมียอดไลค์แฟนเพจกว่า 1,500 คน และที่เห็นใบหน้าสวยๆ ใสๆแบบนี้ แม้ว่าจะมีลูกแล้ว 2 คนก็ตาม ก็ไม่ใช่เพราะอะไรครับ เพราะว่าซันนี่เขาดูแลตัวเองได้อย่างดีครับ ถึงขนาดทำธุรกิจขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดูแลตัวเองดีขนาดนี้ หนุ่มๆหลายคนคงอดอิจฉาสุเชาไม่ได้เลยครับ
잊고 싶지 않은 너의 그 느낌 너의 눈빛 밤이 들면 꺼내보는 내 맘속 기억들
มาถึง WAGs คนสุดท้ายครับ นั่นก็คือน้องบีบีภูสิตาพลรัก สาวสวยดีกรียูไนเต็ดดีว่าเกิลส์ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งในปัจจุบันครับ เธอเป็นหวานใจของศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยอย่างมุ้ยธีรศิลป์ แดงดา แห่งทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ด เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นสาวยูไนเต็ดดีว่าแล้ว เชื่อได้ว่าแฟนบอลไทยลีกครับคงรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะสาว diva girl เหล่านี้เคยกุมหัวใจแฟนบอลเมืองทองมาหลายต่อหลายคนครับ โดยเฉพาะเมื่อเวลาเข้าไปเชียร์ทีมรักที่สนาม SCG Stadium ซึ่งมาดูจากดีกรีของสาวบีบีแล้ว เชื่อได้ว่าหนุ่มชาวไทยหลายหลายคน คงคิดอิจฉาเจ้ามุ้ยเป็นแน่แท้ล่ะครับ
보면 가슴 두근 매일을 긴장해 너의 얘기들만 친구와의 낯설에 너의 이름 이름 잊고 싶지 않은 너의 그
และนี่คือ Top 5 WAGs ของนักฟุตบอลไทยครับ ที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้จัดอันดับกัน ส่วนว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในสายตาของแฟนบอลไทยทางสปอร์ตรับอรุณนั้น เดี๋ยวเราไปดูผลโหวตทาง Facebook Fanpage ของรายการกันครับ
그댄 나의 baby You are my, you are my, you are my baby 다가와서 안아줘요 그댄 나의
และเมื่อดูจากเสียงโหวตของแฟนๆรายการ ก็เป็นทางด้านของสาวอ้อม ไอลดาทุมมาลา ภรรยาคนสวยของเอ็มอนาวินจูจินได้ครองตำแหน่ง WAGs ขวัญใจแฟนบอลไทย หลังจากเฉือนเอาชนะน้องเบสครับ หวานใจไว้ใสของอุ้มธีรทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายเพื่อนร่วมทีมไปแบบฉิวเฉียด โดยมีสาวซันนี่ สาวบุ๊กกี้ และน้องบีบีครับ เข้าไปเป็นอันดับที่ 3 ร่วมกันรับอรุณไทยลีกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวอ้อมมาณที่นี้ครับ ที่สามารถคว้าตำแหน่งขวัญใจแฟนบอลชาวไทยไปครองได้สำเร็จครับ
느낌 너의 눈빛 밤이 되면 꺼내보는 내 맘속 기억들 네 기억들
ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าเหล่า WAGs ของนักฟุตบอลไทยแต่ละคนมีระดับความสวยที่ไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นดารากันได้เลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นแล้วบางคนยังมีคนติดตามพวกเธอเรือนหมื่นเลยทีเดียว เห็นอย่างนี้สงสัยผมคงต้องไปหัดเตะฟุตบอลให้เก่ง เพื่อจะได้มีสาวสวยอย่างนี้มาเคียงข้างบ้างล่ะครับ และวันนี้ครับเวลาของรับอรุณไทยลีกก็หมดลงแล้ว ผมชันทิต กาญจนวิเศษและทีมงานขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้า สวัสดีครับ
잊고 싶지 않은 너의 그 느낌 너의 눈빛 밤이 되면 꺼내보는 내 맘속 기억들 이 기억들 나를 잊지 마요 그댄 나의 baby You are my, you are my, you are my baby 다가와서 안아줘요 그댄 나의 baby You are my.